ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ไม่ได้ฮะ
และที่สำคัญค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เส้น
สวัสดีครับโอ้ยเบสเตอร์ เจนสาวๆสวัสดีค่ะสวัสดีครับวันวัน เอ๋อะไรอยู่นี่เสือ
ไปนะคะ รับสมัครลูกค้า
เราลูกค้ากันหลายหลายอัตราไหมคะ
หลายอัตราค่ะ
อ๋อเป็นเดือน90ใช่ไหมเดี๋ยว มีตัวเด็ดๆจะได้90อ่ะ
90ค่ะ
โลฮะ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับเรา Koratcityrun วันนี้เราอยู่ที่งานโดเรมอน
บุ่งตรงนี้
อัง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 นะบุ่งตาหลัวโคราชครับ
ไม่เคย
บรรยากาศโอ้โหน่ารักมาก
เนี่ยฟังก็
แค่พูดด้วย
มีโฆษณาแฝงนิดนึงนะ
ใครที่ขับรถมาเมื่อกี้
ครับอีลิทวันนี้อีลิทเอากี่ดีครับ
จะมีปัญหาตอน
อีลิทอีลิทคุณละครับอีลิทนะครับวันนี้เอากี่ทีครับ ถ้าเกิดไม่ได้41นาทีก็เสียเบียร์3ขวด
วันนี้ผมจะวิ่งตาม pacer 50ครับผม
อ๋อ
ถ้าไม่ไหวผมจะไหลไป60ครับ
นี่เรื่อง10ครับ โอ้โห จะรอๆหน่อย นี่
สวัสดีทุกคนเป็นทางการนะคะ ก่อนอื่นขอขอบคุณมาก ขอบคุณจริง ๆ ที่สละเวลาอันมีค่า ไม่ว่าเวลาซ้อม ไม่ว่าจะเป็นเวลาลงแข่งหรืออะไรแล้วแต่ในวันนี้ ขอขอบคุณโอกาสดีๆที่ทำให้เรามาเจอกันวันนี้เนาะ วันนี้ก็ไม่พิธีรีตองอะไรมากค่ะ บอกมารยาทกติกากันสั้นๆง่ายๆคือ ก่อนอื่นแต่ละกลุ่มอะค่ะหนึ่งกลุ่มมี 3 คน 4 คนแล้วแต่ตั้ง leader หนึ่งคน ให้เป็นคนจับเวลา ยึดคนเดียวพอ ไม่ต้องวิ่งกันแบบเวลา 3 คน ก็คือยึดเอาคนเดียว ตั้งเลยหัวหน้าหนึ่งคน พอถึงเข้าเส้นชัยรบกวนส่งผลที่ได้ค่ะที่วิ่งอ่ะ ลงมาในไลน์ให้นิดนึงเนาะ ตรงไม่ตรงไม่เป็นไร ทีนี้ระยะตามที่เขา test กันแล้วอ่ะ อย่าง 10K ค่ะ มันจะเกิน 100 เมตร เพราะฉะนั้นก็เวลาก็ตามที่พี่ต้อมได้ส่งไปให้ในไลน์กลุ่ม โดยประมาณนะคะ เฉลี่ยเอา
แต่4 กิโลเนี่ยเห็นว่าตรงเป๊ะ
ที่ตรงนี้นะครับก็ผมเชื่อมั่นทุกคนว่าทุกคนสามารถทำได้นะครับ สิ่งที่นกแลพูดไปก็ ลองปฏิบัติตามนะครับ pacer sweeper แล้วก็ hogging นะเมื่อกี้ที่เขาพูดไปแล้ว ก็ผมขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสนุกนะครับครับมีอะไรก็บอกกันนะครับ
2 ชั่วโมง4 กิโล
ครับ เดี๋ยวขอนิดนึงครับ เวลาที่ทีม
จะขอเชิญให้ทุกท่านนะคะ มาร่วมวอร์มกันเลยนะคะ กับเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬากกทภาค 3 ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลย
ต่อไปนะครับปิดเข้าด้านใน
ไอ้นี่มายังไอ้น้อง
เตะขึ้นครับผมเตะชุบ
มาช้ามาสาย
มาวิ่งงาน
นี้
โดมิตะครับผม
ท่านต้องเริ่มต้นผ่านใต้ซุ้มประตูนะครับ
ครับผมพี่ต้อมครับผมพี่ต้อมสวัสดีครับ
เจอกันหน้าเส้นเจอกันหน้าเส้น เดี๋ยวที่เราเจอใครคุณเอมเป็นไงอันนี้กี่ที41 นาที
ยังไม่ได้ตั้งเป้าเลยครับ
ตั้งก่อนอยากรู้
แข่งกับตัวเองก่อน
แข่งตัวเองโอเค
ตัวเองได้ก็
41 นาทีเชียร์41
ประมาณ
41 นาที
ครับเอาเต็มที่ที่สุดแล้วพี่ไม่กล้าตั้ง
โอเคตั้งเอาครับผมไปเจอกัน สวัสดีครับไป วันนี้เอากี่นาทีจ๊ะ
โดเรมอนไม่เจอ
วันนี้กี่นาทีจ๊ะ
60
โอ้ย ซ้อมตั้งดีนี่หัวลากใช่ไหม
50ครับพี่ลง
ไปลงนะครับไปลง
สวัสดีครับ
จะลากน้องเท่าไหร่วันนี้45 นาที
40 48 49ไหม
45ไปผมขอผมต่อ3นาที
มีต่อรองไหมนะ
ต่อรอง ถามไปบอกถามหนูบ้างไหม โอเคครับโอ
เคครับน้อง
ค่ะมะม่วงโอ้ยวันนี้สวยจังเลยเธอกี่นาทีวันนี้เอากี่นาทีดี
ไม่รู้ค่ะ
เอากับไปกับพี่ฝ้ายไหม
ใช่
ไปด้วยกันก็45 นาทีสิ เอาโอเคเชียร์เด้อเชียร์เด้อจ่ามาอย่าให้พี่เก็บได้
เท่าไหร่
ฮะ50
อย่าให้เขาแซง
อย่าให้เขาแซงได้เด้อ
ไม่เก็บไม่ได้ค่ะ
โอเคไป
อันนี้ มาจากบ้านไหนครับผม
มาโคกอีแรงครับโอ้โหฟิตมากครับ
อันนี้ชื่อคุณป้าอะไรครับ
คุณป้าต้อมแต้มจ้ะ
ว้ายน่ารักอ่ะ ครับคุณป้าแม่วันนี้ภารกิจคืออะไรครับผม
อ๋อ pacer 50 นาทีครับตอนแรกลง 40 แล้ว วิ่งไม่ไหวเลยเปลี่ยนเป็น 50
รับลูกค้ากี่คนครับคุณต้อม
ออกตัวน่าจะประมาณ 500 คนครึ่งทางจะเหลือ 200
ว้าย
พอโลที่ 9 น่าจะไม่เหลือใครเลย
ว้ายโอเคครับคุณต้อมไงเดี๋ยวเจอกันเส้นชัยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับจ่าต้น แหมวันนี้มาใครครับ
มาคนเดียวครับ
เอามาไหนทุกทีมา
มีโค้ชมาด้วย
ทุกทีมากับสาวเลยเหรอครับ
สาวไหนอีก
ใช่ไหมวันนี้กี่ทีครับวันนี้กี่ทีพี่หยอกหยอกหยอก
70 นาทีครับ
โอ้ยไม่คุยด้วยหรอกเดี๋ยวทีกัน
70 นาทีจริง
อ่ะพี่ยัน กี่นาทีวันนี้ อ้าว ไม่บอกเฉยอย่างเก๋า
นานไหมอยู่เนี่ย
อันนี้เอา45 นาที
70 นาที
โอ้ย มาตั้งไก่วิ่ง70 นาที
บ้านอยู่แค่นี้
โอเคโอเค ขอให้ได้70 นาทีนะ
คุยกับ pacer เมื่อกี้แล้ว
เวลาอีก4 นาทีใกล้จะปล่อยตัวแล้วโอ้โหนักวิ่งเยอะมาก
มาของเราเยอะแยะไปหมดอาหารก็อร่อยนะคะอย่าลืมนะคะว่าโคราชบ้าน
เยอะมาก
มาเที่ยวกันเยอะเด้อพี่น้องเด้อของแท้ค่ะในนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมายินดีต้อนรับ
พี่สายดีครับ พี่บอลดีครับพี่บอลสู้นะเกียร์นะครับ เอาดีครับ โอ้อีลิทแถวหน้า
เอาเลย
ครับหมอ
ใส่อ่ะ
นี่
ไม่ต้องถ่ายป้าๆถ่าย
pacer สาวสวยอายุ 19 บวก จ้าเอ๋ ขออนุญาตแอบถ่ายนะครับ ไม่ต้องขออนุญาตแล้วแอบถ่าย ข้างหลังเขาอยากถ่ายด้วยเขาไม่กล้าถ่าย
นี่เรามันนี่ กดนาฬิกาเขาเสียงแดง
ไปแล้วจ้า หนังครับผู้นำครับ10 โลมาแล้วไอ้โอ๊บที่สองสู้ๆ ที่สามครับสู้ๆครับสู้ครับ สู้ๆครับ สู้ๆนะครับ ฮ่า
ไปครับไปครับยาวไปยาวไป
สู้นะครับ สู้ๆครับ สู้ๆครับ สู้ๆครับ
พี่สารสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ลูกโป่งเท่าไหร่เนี่ยสู้ๆนะ ครับผมครับ ยิ้มให้กล้องหน่อยเร็ว โอ้ยคุณชอบทีมนี้จังเลย เงี้ยว ปากแดงเลยนะเธอ เธอครับ
ป้าต้อมมีเพื่อนแล้ว
ทำงานอยู่กลางถนน
ดีค่ะ
โหลไหนแล้วจุเนี้ย โหลที่ไหนแล้วครับ โหลเท่าไหร่แล้ว
โลที่9ครับ2 โล 100ครับ
2 โล 100
700 เมตรแจ็คหันหน้าพี่แจ็คพูดหน่อยครับพี่แจ็ค700 เมตร ลงนะครับไปเลย
เราเจออีลิทท่านหนึ่งครับ อีกสามแม่ลูกสองครับ สู้ๆครับไป
ข้างหน้ามีกล้องจ้า
ไม่ไหว
เตอร์ประกบหน่อยเร็ว
น้องเล่นนะน้องเล่นนะเปิดแล้วเปิดแล้ว
เด้อ มาแล้วเร็ว
นักกีฬาอย่าลืมนะคะกิจกรรมเรามีรอบบริเวณลานนวมินทร์แห่งนี้เลยนะคะ
เฮ้ยเขาเร็วกว่าดินั่งนี่
จะอยู่ทางซ้ายทางขวามือนะคะก็มีกิจกรรม
ระยะขาดครับ
รวมถึง photo booth จากไทยรันใครที่อยากจะถ่ายรูปแบบสตูดิโอนะคะก็ไปใช้บริการได้และโดมลานนวมินทร์ด้านหน้าโดมสีเหลืองนี้นะคะก็มีกิจกรรม
แล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่า
กี่นาที เหลือกี่นาที
เมนูมาแล้วเมื่อกี้นี้นะ
โอ้โหหลายอย่างมาก
สบายสบายเพื่อสุขภาพ
ยินดีด้วยนะครับแหมหลายๆคนเข้าเส้นชัยมาแล้วหน้าตายิ้มแย้มดูไม่เหนื่อยเลยนะฮะ
48 นาที
48 นาทีสุขภาพเยี่ยม สาวว่างจ๋า ว่างได้กี่นาทีจ๊ะ
จะเป็นบูธพยาบาล
48ไปทันนะ50ทัน
19.51
จะไม่รอดเดี๋ยวดูคลิปไปนะ แต่พี่ต้อมเท่าไหร่ครับ
47 ค่ะ
47โอ้สุดยอด เท่าไหร่วันนี้
เพชร413ครับ
413โอ้โคตรแรงสุดยอด42นาที 42โอเคอ่านได้กี่นาที ฮะ
41 59
41 59โอ้โคตรแรงมาด้วยกันนี่ล่ะคนนี้ล่ะ
ลืมตาไม่ขึ้น
คนนี้เป็นไงบ้าง
ไม่ได้พีบีค่ะ
ได้พีบี
ได้ใจ
ได้ใจได้ใจใครเลยเธอ พี่บอยมาเดี๋ยวพี่บอยพี่บอยได้กี่นาทีวันนี้
วันนี้ระยะขาดไป300นะพี่41.02 ครับ
โอ้ว้าวสุดยอดอยู่ที่5ไหมครับตอนผมเจอผม
น่าจะตอนที่อยู่กับพี่ต้อมน่าจะประมาณ6หรือ7แล้วก็เก็บมาได้อีกท่านหนึ่งก็น่าจะจบที่6ครับ
โอ้นี่เข้าที่6อ6ไปครับ
น่าจะ6ครับ
โอ้สุดยอดวันนี้ด้วยครับโอ้ครับ สุดยอดเก่งมากๆติดเข้ามาแล้วเป็นไงโอ๊ต
สนุกมากครับ
ระยะขาดตาย
เป็นอะไรที่สนุกครับ
สนุกมาก
น่ารักด้วย
มาแล้วแจ๊กวันนี้20 นาทีโอ้เร็วไปแล้ว
ไม่ใช่46 นาที
แล้ว
46ครับ
46อ๋อ
2รุ่น
เจ๊เท่าไหร่ครับ
44ครับ
44 47 47อ๋อพี่ป้าหลอกกันอีกแล้วป้าได้วิ่งไหม
ไม่ได้วิ่ง
ไม่ได้วิ่งเหรอ สู้ครับนิดเดียวครับ ไปสู้ๆนะครับ สู้ๆครับ นิดเดียวครับสู้ๆครับพี่เกียร์สวัสดีครับสู้ๆครับ สู้ๆครับนิดเดียวครับสู้ๆครับ ผมนิดเดียวครับ นิดเดียวนิดสู้ๆครับ พี่สวัสดีครับ สู้ๆครับ นะครับนิดเดียวครับโค้งเดียวโค้งเดียวอีกโค้งเดียวครับสู้ๆครับ สู้ครับ ถึงแล้ว สู้ๆครับ อีกโค้งเดียวครับอีก ไปครับอีกโค้งเดียวครับสู้ๆครับ นิดเดียวครับโค้งเดียวครับ สวัสดีครับ ปีเตอร์เท่าไหร่เนี่ยไปลูกเร็วโอ้วิ่ง10 โลเลยเหรอ โอ้วิ่ง10 โลเลยเหรอ อ๋อไปสู้ครับหลบ <laughs> หลบหลังเลย โค้งสุดท้ายครับโค้งนี้ถึงแล้วครับโค้งนี้แล้วอีก100 เมตรนิดเดียวครับไปโค้งเดียวครับ
ถ่ายให้น้องหน่อยอันนี้กดแล้วนะ
จะไปตัดเองด้วย ถ่ายแบบไหนดีเนาะ
ถ่ายแล้ววิดีโอนี่แหละ
ที่อาจจะไม่มีโอกาสได้มาร่วมคือรับบิ๊กไปแล้วแต่ว่าไม่ได้มาร่วมวิ่งด้วยเหตุอะไรก็ตามแต่ถ้าหากว่าอยากจะรับเหรียญนะคะวันนี้หลัง8 โมงตรงมารับเหรียญได้ที่กองบริการ
ครับ
เวลา8 โมงถึง9 โมงเท่านั้น
นั่นแปลว่า
เวลาเข้าเส้นก่อนนะคะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านอยากได้เหรียญให้มารับได้แม้ว่าไม่ได้วิ่งนะคะ
อาจจะมีเพื่อนๆอะไรแบบนี้
สวัสดีครับพี่เอพี่โต้งวันนี้กี่ทีครับ70เท่าไหร่70 71 71นาทีใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเราอยาก
ครับ
ไปวนเข้ามาใหม่ได้
แล้ว
ไปวนเข้ามาใหม่
มันไม่มีผลกับ
ไม่เหนื่อยใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไรครับ
ดูจากหน้าไม่เหนื่อยเลยพี่โต้งไม่เหนื่อยใช่ไหมพี่
บอกไปเลยว่าระยะหมดก่อน
ดีมันขาด300เนี่ย ระยะขาด300
ซ้อมน้อยซ้อมน้อย
ไปพี่ก่อนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ของกินเยอะเลย
13 นาที
มีนวดคลายเส้นด้วย ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬากทภาค 3อ้าวนึกว่าใครคนกันเองนี่เอง เรียงกันแล้ว
ไหมเรา
นี่ครับโปรตั้ม
จะเห็นเราไหม
กี่ทีวันนี้กี่ที
ไม่ได้พีพีครับลากลอง
พัดตกกับพี่ซีตอนนี้อยู่ที่ทางเข้าเส้นชัยนะ
ลูกนึง
สนามหญ้า
ถ้าไม่มีคนมารับเดี๋ยว
ไว้เท่าไหร่
คันใหม่ขับ
ทีเท่าไหร่
วิ่งตาม
อย่าใช้คำว่าเรา
อ๋อทันไหมไม่ทัน
หยอกเย้านะฮะ
ตามเข้ามาเลย
ท่านไหนรู้ตัวว่า
อ8อย่างนั้นน่ะใช่ไหมอ8 อ9
ไม่รู้ไม่ได้ดูเลย
เข้าท่านหน่อยนะครับ
โอเค
ตอนนี้มีกุญแจรถอยู่กับผมหนึ่ง
เพราะฉะนั้นรับเหรียญรางวัลแล้วอย่าลืมรับคูปองอาหารด้วยนะคะเรารับเหรียญรางวัลแล้วก็รับคูปองอาหารด้วยนะคะ
ครับผม
ได้ไปรับประทานอาหารได้
วิ่งแล้วได้อะไร
จากบูธอาหารอย่าลืมครับโดมสีส้มๆขาวๆที่ป้าย เอาแล้วเป็นปัญหาการ
บิ๊ก700
ไอ้โค้งนิดนึงอ๋อโอเคค่ะ
เอ็มได้ติดรางวัลไหม
ไม่ติดครับ
อ๋อได้เวลาดีไหมวันนี้
วันนี้พี่เขามามอบความสุขให้กับ
โอ้แรงอยู่นะเพชรตีหนึ่งอ่ะ
โดยเฉพาะพี่น้องโคราชนะครับ
อ๋อโอเค นึกว่ามันจะรอรับรางวัล เจอกันเจอกันจ้าสวัสดีครับ
ขอบคุณมากจริงๆอบอุ่นมาก
ให้หลาน
คลายเส้นยืดให้เรา นวดให้เราด้วยนะครับพี่มีเข้ามาแล้ว
ขอบคุณครับ เอาไปแล้วไปแล้ CPN ครับห่ออีกแล้วครับ CPN ห่ออีกแล้วครับโอ้ย เอาไปโอ้โห โอ้อร่อยแล้วห่ออีกแล้วครับโอ้ ว้าวอาหารน้ำพริกหนุ่มไข่ต้ม
So for all the runners who pass the finish line already, you can check your result by scanning the QR code on your bib to check if you are in the
อุ๊ยอุ๊ยเขามีอะไรกันเราต้องไปดูเขามีอะไรกัน เอาเขามีโจ๊กไข่ด้วยนี่ โจ๊กไข่ครับโจ๊กไข่โจ๊กไข่ได้ของรางวัล
กระเป๋านะคะ
โจ๊กไข่อ๋อนี่ของรางวัลอยู่นี่ไงของรางวัลจะเป็น กระป๋องน้ำติกน้ำ กล่อง อ๋อโอ้ยอันนี้คืออะไรครับเนี่ย ผมเป็นนาฬิกาด้วยโอ้ มีนาฬิกาด้วย โอ้แต่แถวยาวมาก แถวยาวมากแถวยาวมาก คิวต่อไปเป็นของเรา นาฬิกาต้องเป็นของเรา มับ ปิดอยู่หลังครับ นาฬิกาเป็นของเรา นาฬิกาโดเรมอนนี่น่ารัก เลยโดเรมอนนี่ จูเนียร์คุณลงไปทำไมครับ
มาเก็บขวด
เก็บขวด โอ้คนเงินดีอ๋อเก็บขวด
ขอบคุณมากครับ
เก็บขยะเดี๋ยวกระเป๋า พี่ด้วย
ได้ไม่ต้องเขินนะคะนักกีฬา
โอเคครับ
นักกีฬาที่รายงานตัวแล้ว
ได้เหมือนกัน
ขอเรียนเชิญ
มาเดินได้เหมือนกัน ได้อะไร
นักกีฬา
ครับผมได้ของข่าวโอ้ยเนาะของข่าวได้บอลใหญ่ได้อะไร
ต้องกลับแล้วเหรอ
จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานวันนี้โดเรมอนครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่3ที่จังหวัดนครราชสีมานะบุ่งตาหลวงสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
คุณสมัครชัยวัดเมืองคุณสมัครชัยวัดเมืองค่ะ